สวัสดีครับ วันนี้มาเช็คอาการแอร์รั่วซึมของ คอมแอร์508 นะครับ คอมแอร์508 ตัวนี้ ติดตั้งอยู่ในรถ Toyota Mighty X นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคอมแอร์มีอาการรั่วซึมนะครับ เช็คง่ายๆนะครับ ช่วงมูเล่หน้านะครับ จุดนี้นะครับมูเล่หน้าคอมแอร์นะครับ จะมีคราบน้ำมันเกาะนะครับ และเวลามันปั่นหมุนนะเวลาเราสตาร์ทเครื่องปั่นหมุนนะครับนี่นะครับ คราบน้ำมันจะกระเด็นมาโดนแบตเตอรี่เรานะแล้วมาโดนช่วงฝากระโปรงนะครับ เนี่ย จะหมุนรอบนะครับ หมุนรอบไปหมุนรอบหมุนรอบแล้วก็จะมาโดนนะฮะ คราบน้ำมันจากเป็นน้ำมันคอมแอร์นะครับ ที่เห็นที่เกาะตรงแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือการรั่วซึมของคอมแอร์508 นะครับ อาการนี้นะครับ เราถอดเปลี่ยนซีลได้นะครับ ถ้าคอมแรงอัดดีก็ถอดเปลี่ยนซีลเอานะครับ ตัวนี้ใช้กันเยอะนะครับคอมแอร์508 นะฮะลงได้หลายรุ่นนะครับ เป็นตัวที่ว่า free size เลยนะครับ ใช้ได้ถึง 6 ล้อ 10 ล้อก็เอาไปลงใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนซีล แต่ว่าต้องเช็คก่อนนะครับว่าแกนนะ แกนมันสึกหรือเปล่า ถ้าแกนสึกอาจจะเปลี่ยนซีลอย่างเดียวจะไม่อยู่ อาจจะไม่คุ้ม อาจจะได้เปลี่ยนคอมใหม่ให้ลูกค้านะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะทำการรื้อดูก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ